เฟซบุ๊กเก่งสแกนเนอร์ครับ นี่คือบ้านเก่งสแกนเนอร์ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่อำเภอพยุ บ้านพยุตำบลพยุอำเภอพยุครับ ศรีสะเกษครับ รูปผมรูปถ่ายรับใบปริญญาตรีครับ โรรัสธิราชหมอมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ผมทำงานสหพัฒน์ครับอยู่มีนบุรี งานแต่งเพื่อนอุบลครับ บ้านคนอีสานมี2ชั้นครับ ส่วนผมอยู่ชั้นบน ต้องขึ้นบันไดครับ ห้องน้ำนี่เป็นความจริงของแม่แต๋วแต่แม่แต๋วเสียแล้ว ห้องน้ำในบ้านนะ นี่เป็นห้อง แม่แต๋วเป็นสี แม่แต๋วเสียแล้วหลานยังไม่ได้ใช้เป็นห้องของตัวเองครับ ที่นอนดูทีวีครับ ส่วนนี้เป็นห้องของหลานจูเนียร์ครับ พี่สาวซื้อคอมให้จูเนียร์ พี่ตุ่นแกขายเครื่องประดับที่แพลทินัมครับ แกดาวน์รถเก๋ง BMW 1 ล้าน ยอดรวม4 ล้านผ่อนเดือนละ30,000ครับ แกได้รถแล้วครับ แต่แกยังขับไม่คล่องถ้าแกขับคล่องแกจะขับมาศรีเกษครับ นี่คือลูกแม่เต๋าลูกน้องฟุกเสียแล้วครับ นี่รูปหลานจูเนียร์ครับ ตรงนี้คือหลังบ้านผมนะครับ ตรงนี้เป็นเพลงของเกาหลีครับ ห้องของหลานเจหญิงสร้างไม่เสร็จนะครับ จบการสนทนาของเฟซบุ๊กแข่งสแกนเนอร์เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย